มาดูผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนัดสุดท้ายนัดปิดฤดูกาล 2019-2020 ที่ลงเตะในวันอาทิตย์ที่ 26 กรกฎาคม 63 ที่ผ่านมานะครับ รวมถึงอัปเดตอันดับตารางคะแนน และอันดับดาวซัลโวปิดท้ายฤดูกาลกันนะครับ เราไปติดตามพร้อมๆกันเลยครับ ณ ทรรศบอล ทีวี ในนัดสุดท้ายของฤดูกาลพรีเมียร์ลีกนัดที่ 38 ที่ลงเตะในวันอาทิตย์ที่ 26 ที่ผ่านมามีลงเตะพร้อมกันทั้งหมด 10 คู่ 10 สนาม เราไปไล่เรียงผลการแข่งขันกันเลยครับ คู่แรกเลสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านแพ้ให้กับแมนยูไนเต็ด 0-2 คู่ถัดมาเชลซีเปิดบ้านเอาชนะวูฟแฮมป์ตัน 2-0 นิวคาสเซิลแพ้ให้กับลิเวอร์พูล 1-3 แมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านเอาชนะนอริชซิตี้ 5-0 อาร์เซนอลเอาชนะวัตฟอร์ด 3-2 มาดูผลบอลพรีเมียร์ลีกกันต่อนะครับ คริสตัลพาเลซเสมอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ 1-1 เวสต์แฮมยูไนเต็ดเสมอกับแอสตันวิลล่า 1-1 เซาท์แฮมป์ตันเอาชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด 3-1 เอเวอร์ตันเปิดบ้านแพ้กับบอร์นมัธ 1-3 และคู่สุดท้ายเบิร์นลีย์แพ้กับไบรตัน 1-2 จากผลการแข่งขันทั้งหมดนะครับ เราไปต่อกันที่อันดับตารางคะแนนกันต่อเลยครับ อันดับตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกจบฤดูกาลที่ทุกทีมลงแข่งครบ 38 นัดนะครับ อันดับที่ 1 ลิเวอร์พูลมี 99 คะแนน อันดับที่ 2 แมนเชสเตอร์ซิตี้มี 81 คะแนน อันดับที่ 3 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมี 66 คะแนน เท่ากับอันดับที่ 4 อย่างเชลซี ส่วนอันดับที่ 5 เลสเตอร์ซิตี้มี 62 คะแนน อันดับที่ 6 ท็อตแนมฮอตสเปอร์มี 59 คะแนน เท่ากับอันดับที่ 7 อย่างวูฟแฮมป์ตัน อันดับที่ 8 อาร์เซนอลมี 56 คะแนน อันดับที่ 9 เชฟฟิลด์ยูไนเต็ด อันดับที่ 10 เบิร์นลีย์ต่างก็มี 54 คะแนนเท่ากัน บทสรุปฟุตบอลพรีเมียร์ลีก 2019 ถึง 2020 ลิเวอร์พูลก็คว้าแชมป์ฤดูกาลนี้ไปครองได้เป็นผลสำเร็จนะครับ ส่วนทีมที่ได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมี 4 ทีมนะครับ ไล่ไปตั้งแต่ลิเวอร์พูล แมนเชสเตอร์ซิตี้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และเชลซี ส่วนเลสเตอร์ซิตี้ก็ได้ไปเล่นยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับ ส่วนท็อตแนมฮอตสเปอร์ก็ได้ไปเล่นยูฟ่ายูโรปาลีกรอบคัดเลือกนะครับ ส่วนอีกหนึ่งทีมที่จะได้ไปเล่นยูฟ่ายูโรปาลีกก็ต้องรอผู้ชนะระหว่างอาร์เซนอลที่จะแข่ง FA ครับกับเชลซีนะครับ มาดูกันต่อที่ข้างล่างของตารางคะแนนกันนะครับ อันดับที่ 11 เซาท์แฮมป์ตันมี 52 คะแนน อันดับที่ 12 เอเวอร์ตันมี 49 คะแนน อันดับที่ 13 นิวคาสเซิลมี 44 คะแนน อันดับที่ 14 คริสตัลพาเลซมี 43 คะแนน อันดับที่ 15 ไบรตันมี 42 คะแนน อันดับที่ 16 เวสต์แฮมยูไนเต็ด มี 39 คะแนน อันดับที่ 17 แอสตันวิลล่า มี 35 คะแนน ส่วนทีมที่ตกชั้นไปสู่ลีกแชมเปี้ยนชิพ 3 ทีมมีดังนี้นะครับ อันดับที่ 18 บอร์นมัธมี 34 คะแนน เท่ากับอันดับที่ 19 อย่างวัตฟอร์ด และอันดับสุดท้ายอันดับที่ 20 นอริชซิตี้ มี 21 คะแนน และเราก็มาสรุปดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้กันนะครับ ซึ่งเจมี่วาร์ดี้จากเลสเตอร์ซิตี้ก็คว้าดาวซัลโวของพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ไปครองด้วยการทำประตู 23 ประตูนะครับ อันดับที่ 2 เดนนี่อิงจากเซาท์แฮมป์ตันและปีแอร์เอเมริกโอบาบายองจากอาร์เซนอลยิงไปคนละ 22 ประตู อันดับที่ 4 ราฮีมสเตอร์ลิงจากแมนซิตี้ 20 ประตู อันดับที่ 5 โมฮัมเหม็ดซาลาห์จากลิเวอร์พูล 19 ประตู และอันดับที่ 6 ซาดิโอมาเน่จากลิเวอร์พูลเช่นกันยิงไป 18 ประตู ทั้งหมดนี้ก็เป็นผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนัดสุดท้ายของฤดูกาลรวมไปถึงบทสรุปต่างๆของฤดูกาล 2019 ถึง 2020 ของพรีเมียร์ลีกนะครับก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ก็ต้องรอกลับมาพบกันใหม่ในฤดูกาลหน้าที่จะเปิดฉากกันในวันที่ 12 สิงหาคมที่จะถึงนี้นะครับแล้วก็เรายังมีคลิปต่างๆในลีกอื่นๆของฟุตบอลที่เราจะนำมาฝากกันก็สามารถติดตามกันได้นะครับสำหรับพรีเมียร์ลีกเราก็ต้องรอติดตามชมกันแล้วเรากลับมาพบกันใหม่สำหรับพรีเมียร์ลีกนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับลากันไปก่อนแล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ